บูชามหาเตชิวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโน สิทธิชัยโยสิทธิลาโภสิทธิสุโขภวันตุเมเมพุทธังพุทธังพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานะโมพุทธายะ อิติปรเมติสะอิติสัพพเนมาพุทธาอิติโพธิมุตโต อิติปิโสจะเตนะโมตัสสะเทเสสะโตยถาธรรมปาโสตังโตปฏิมาสิงปฏิภาตุงอาสัมปันโนปรเยสุปรเมตานปามิรัสนปาลพิตา ทิโสเตสังปรยติอุทังเสติทะเสสะโต นามานะอะนกนะอะกอมะอะนะอะกะอังโตมิทามินะหิสุตาสุนะพุทธังสุตาภะ ปะโตมิตังมหาชีวินังสุขโตตุติจิตตเมตะนิพานะสุขโตตุติ สาธุอิมินาสการเรนะพุทธังปูเชมิอิมินาสการเรนะธัมมังปูเชมิอิมินาสการเรนะสังฆังปูเชมิพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาปูเชมิ ข้าพเจ้าขอถวายสิ่งทับทิมอันประณีตนี้แด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพเจ้าขอถวาย ทับทิมนี้แด่องค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรพระแม่กวนอิม ข้าพเจ้าขอถวายซึ่งผลไม้ทับทิมนี้ อันประณีตนี้ถวายแด่คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมขอท่านจงโปรดรับเพื่อประโยชน์และความสุขของข้าพระบาทตลอดกาลนานเทอญ